ผมหยีพิธีกรครับ งานอดิเรกของผมเนี่ยก็คือเกมเมอร์ตัวยงเลยครับ และผมก็ได้ LG OLED TV เป็นทีวีคู่ใจในการเล่นเกมของผมครับ ด้วยจอแสดงผล refresh rate 120 Hz ที่มีอัตราการตอบสนองอย่างรวดเร็วเพียง 1 millisec และ low input lag ทำให้ไม่หน่วง ยิ่งเวลาผมเล่นเกมขับรถหรือเกมต่อสู้จอ LG OLED เนี่ยก็จะตอบสนองผมอย่างเรียลไทม์เลยครับ นอกจากนี้นะครับยังรองรับเทคโนโลยีการ์ดจอระดับสูงอย่าง G-Sync และ FreeSync ครับ ให้เล่นเกมนะครับได้อย่างราบรื่นต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดทำให้มีโอกาสชนะคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือฟีเจอร์ Game Optimizer นะครับมันคือการรวบรวมการตั้งค่าในการเล่นเกมไว้ในที่เดียวครับ ซึ่งสามารถตั้งค่าภาพและเสียงนะครับให้ match กับเกมที่เราเล่น และมันจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมของผมได้อย่างสุดๆเลยครับ อยากให้ทุกคนมาลองเล่นเองนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมยกให้ LG OLED TV เป็นที่สุดของสายเกมคอนโซลเลยละครับ มาเปลี่ยนทุกประสบการณ์ในการเล่นเกมกับ LG OLED TV กันครับ